โอเค วันนี้อยู่กับ SenNa นะครับเพิ่มเติมคือ ได้ playmat ใหม่เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ ไม่แพงมากเนาะ จริงๆ วันนี้ไม่ได้มาอวด playmat เนาะวันนี้มา ให้ดู complete เนาะว่ามีอะไรบ้างสำหรับใครที่จะจัดมาเล่น จริง ๆ บางคนก็รู้แล้วล่ะ แต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวจะทำอันนี้จะรอบนี้จะไม่บอกเทคนะว่าเทคมันทำอะไรได้ เดี๋ยวจะไปบอกอีกทีตอน list ของภาค V มาเลยเนาะ แล้วก็บอกตามตรงคือจริง ๆ แล้วไม่ได้กะจะซื้อมานะเพราะว่าไม่ได้กะจะเล่น V นะเพราะว่า มันดูกาวตอนนี้ <laughs> มันยังไม่เก่งนะฮะยังไม่เก่งด้วยที่ว่า trigger อะไรก็ยังไม่ค่อยมายังไม่ครบก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็เกรด3ที่มีก็จะมี3ตัว เนาะ นี่คือ complete แล้วนะนี่คือ complete แล้วมีแค่นี้นะครับ จะมีทางด้านของ บีเทมเมอร์ เนาะ Golden บีเทมเมอร์ ที่เป็นตัวเก่า ที่กากมากที่มันต้องมีเทคผูกมัดเนาะสำหรับใครที่จำได้เนาะก็ไม่ขอขึ้นภาพนะ ใครที่จำได้สำหรับคนที่เล่นเพลก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าตัวมันเป็นยังไงเนาะกากยังไงปัจจุบันก็เก่ง ในภาค V อย่างเดียวนะก็ ต้องรอของอีกค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ตัวก็ยัง ไม่ซับบีเทมเมอร์สักขนาดนั้นเนาะก็ยังเป็นชุดแรกเนาะก็ดูๆกันไป ก็มีก็ได้บีเทมเมอร์มา4ใบเนาะสำหรับใครที่จัด complete เนาะแต่ใส่4อยู่แล้วล่ะถ้าจัด deck ปกติใส่4เนาะ แล้วก็ไนเมดออลิสเนาะ สำหรับใครที่เล่นพรีเมียมไนเมดอเนาะใส่ไนเมดอต่างๆตุ๊กตาก็ ถูกใจตัวนี้เป็นมากมายเนาะเพราะว่า reprint มาแล้วก็เก่งด้วยนะเพราะว่าเทคไนเมดอใบเก่ามันจะบอกว่าเมื่อตีฮิตเนาะแต่อันนี้ก็ เมื่อจบการต่อสู้เลยเนาะเก่งมากนะเก่งโคตรๆเลย ไม่บอกเทคเหมือนเดิมเนาะแต่อันนี้แค่บอกอะไรที่มันเป็นส่วนที่มัน ต่างกับตัวเก่า ส่วนตัวนี้มันจะ <coughs> เก่งกว่าตัวเก่านิดนึงตรงที่มันสามารถยืนเหมือนวานในเกณฑ์ของเกนบูได้เนาะ เพราะว่ามันบอกเมื่อ ใน turn คุณเนาะเมื่อ unit นี้ได้รับ 3,000 ตามจำนวน soul เนาะก็ตีแรงมากๆเลยก็อาจจะใส่แทนวะอาจจะใส่เป็นเหมือนวานเนาะแต่ต้องอยู่ใน soul เนาะ หาวิธีเล่นยากเหมือนกันเนาะเพราะเป็นตัวปิดนะเพราะว่าถ้าสมมติปิดไม่ได้หรือว่าไปเล่นผิดช่วง มันระเบิด soul นะครับมันระเบิด soul เลยคือไม่มีตัวให้เล่นเลย ก็ใช้ค่อนข้างต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นตัวปิดอีกตัวหนึ่งที่เก่ง เก่งเลย โอเคเกรด3ที่ complete มาปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ ยังไม่ใส่ซอง sleeve อะไรเลยเพราะว่า ยังไม่น่าจะจัดเล่นนะ โอเคมาดูที่ตัวถัดไปเนาะเป็นตัวเล่นหลัก ทั้ง2ตัวเลย ตัวก่อนตัวแรกก่อนตัวเล่นหลักที่เป็น Double R เนาะ นี่ จะเป็นจิวเก่งมาก เก่งมาก เก่งจริงๆ คือ เทคของมันน่าจะเหมือน Purple ไหม เทคของมันคือ Purple เลย แต่ว่า limit ห้ามเป็นเกรด2เฉยๆก็เดี๋ยวมันจะมีวิธี combo เล่นกับมันแหละ แต่ตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่มี trigger นะ รอ trigger มาเดี๋ยวจัดให้เลย แต่ตอนนี้ trigger ยังไม่มาก็ยังไม่จัดพวก front พวก X พวก front ดอมาแล้ว แต่เป็นดอ PG เนาะ ถามว่าจะใส่ ที่มาจาก ภาคปกติไหมตอนนี้ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ text combo เลยขอรอไปคิดก่อน แล้วก็ ลองไป หาใน van area ก่อน เดี๋ยวลองจัดดูเนาะ โอเคมาถึงMagical Box Tamer เนาะเก่งไหมไม่เก่งเลยนะ <laughs> มันไม่เก่งเลยนะมันกากมากแต่ มันไม่เก่งอ่ะยืนเลียได้ยืนเลียได้ ถ้าสมมุติว่า ไอ้ใบเนี้ยอยู่ใน soul เยอะๆก็เอาไปยืนตี12ได้นะ ยืนตี12ได้ เก่งไหมใส่2นะ มันมีแค่นี้ <laughs> ไม่ควรใส่เยอะนะ มันไม่เก่ง เป็นหัวแรที่กากมาก อ่ะมาหัวแรกใบหนึ่ง เก่ง พอสมควรเลยใบนี้ เก่งมาก เก่งไหมก็นิดนึง เทคคล้ายๆ Phantom อะฮะคล้าย Phantom แฮร์รี่เลย เปิด2แล้วก็เอา1ใบเข้ากองนะ1ใบใต้กองแค่นั้นเอง บอกเทคไปแล้วล่าสุด <laughs> ก็มีประมาณนี้ มันไม่ได้เก่งอะดิประเด็นเกรด2ปัจจุบันก็ Jumping Jill เก่งนะ Jumping Jill คือ Purple เลย แต่ว่าใส่ซ้ำกับ Purple ในพรีเมียมไม่ได้เนาะระวัง มาถึงเกรด1กันดีกว่านะครับทุกคนเกรด1ก็มีมา4ใบเนาะ ใบแรกก่อนเลย Purple Purple ล่างน้องม่วงเนาะ เก่ง อันนี้บอกเลยว่าเก่งนะแต่ว่า Purple ใบเก่าเก่งกว่านะเพราะว่าใบนี้มันต้อง Persona Blast ตัวเองเนาะเวลา อะไรนะเมื่อตัวนี้เข้า soul เนาะก็เก่งไหมก็เก่งอะแต่มันต้อง soul blast ตัวเองอะจริงๆเล่น Purple ใบเก่าคุ้มกว่าเนาะ แต่มันค่าใส่ก็เล่นกับ Jumping Jill ไม่ได้แค่นั้นเอง แต่จริงๆค่าใส่ก็ค่าใส่เอาจริงๆใส่ Purple อ่ะดีกว่า Jumping Jill เพราะว่า Jumping Jill มันเลือก call ได้ก็จริงมัน เทค Purple ของใบเก่าก็จริงแต่ Purple ใบเก่าเก่งกว่า มันไม่ limit ไง ใช่ มันไม่ limit แล้วประเด็นคือไอ้ใบนี้นะ มันต้อง call ลงแถวหลังเท่านั้นด้วย ไม่เก่ง ก็เก่งแต่ว่า Purple ใบเก่าเก่งกว่า ใบเก่าลงตรงไหนก็ได้ด้วยเนาะ มีได้บันนี่ ตัว boost hit <laughs> ตัว boost hit ที่ค่อนข้างเก่งเลยเนาะเพราะว่ามันปั๊ม soul ได้ด้วยเนาะแล้วก็ เมื่อ boost hit ก็ call เพื่อนเพิ่มได้เนาะกินคอร์สนิดเดียว แค่นี้เองเทคมันโง่ๆแล้วก็ มาถึงตัวที่อาจจะไม่ได้ใส่นะก็คือ PG เกรดหนึ่งเนาะไม่ได้ใส่บอกเลยว่าไม่ได้ใส่ค่าเล่น พรีเมียมจริงๆแล้ว หวังว่าจะให้เกรดหนึ่งมีค่าคอร์สเยอะๆก็ดีครับไปใส่ดอ PG ก็ได้แต่ว่า ใส่ดอ PG น่าจะคุ้มสุดค่าไม่ได้เล่นดอจริงๆนะก็เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใบนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็เก่งไหมไม่เก่งPG เกรดหนึ่งไม่ค่อยเก่งเลยกากเท่ากากมากนะเพราะว่า ถ้าจะใส่ PG ใบนี้ที่เป็นพรีเมียมจริงๆก็ไปใส่ PG ใบอื่นน่าจะ work กว่านะเท่าที่ผมคิดตอนนี้ เพราะว่าเทคก็เป็น วานิลาอยู่แล้วเนาะ ถ้าจัดพรีเมียมกับแฮร์รี่ก็คงจัดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ตัวเล่นหลักอีกตัวหนึ่งที่อาจจะใส่ในเพลแฮร์รี่นะครับก็ Starking Presenter นะครับใช่ไหม Starting Presenter สักอย่างเก่ง เป็นหัวแรที่เก่งมาก อีกใบอีกแล้วนะเก่งหัวแรเพลมูนนี่เก่งมากเลยเนาะ มันเก่งแบบ เก่งโอเวอร์หัวแรเพลมูน เทคก็ เมื่อลงจากมือเนาะลงจากไหนก็ได้ call จาก soul ไม่ได้ดิต้องลงจากมือไม่ว่าจะเป็น ride call อะไรก็แล้วแต่เนาะได้ชาร์จหนึ่งชาร์จฟรีเนาะชาร์จฟรีเก่งมาก แล้วก็ มันสามารถ เอาใบที่แบบเราไม่จำเป็นเข้า soul ก็ได้เนาะ เก่งเก่งเก่ง แล้วก็ เป็นเกรดหนึ่งที่ผมอาจจะใส่ในไอ้นั่นมั้งแต่ว่าไม่รู้สิ ยังไม่มีเกรดหนึ่งที่มันไร้ประโยชน์เลยในแฮร์รี่ก็อาจจะยังไม่ใส่ขอพักไว้ก่อนแต่ถ้าเป็น V ก็ใส่อยู่แล้วล่ะ เกรดหนึ่งก็มีแค่นี้แหละ อันนี้ของเป็น complete เนาะ complete ปัจจุบันก็มีประมาณเนี้ย ส่วน trigger <laughs> แม่งมีแต่ดาว PG แบบโอ้ยต้องรอ front อีกเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บ ต้องรอ front อีกขี้อะขี้ของมันขี้วีมีแล้วเนาะแต่ว่ารอ front trigger เนาะ รอ front รอ heal heal มีแล้วรอ front อย่างเดียว แค่นั้นเองเนาะ ก็ดอ PG ใส่ไหม แฮร์รี่ไม่ใส่แน่นอนเนาะเพราะว่าใส่ดอเด็กเอาเนาะ อาจจะไปใส่เป็น อะไรดี ใส่เป็นอะไรดีใส่เป็นอะไรดี ใส่เป็นซิลเวอร์ทอนเหรอ ไม่รู้สิ ถามว่าดอใส่ไหมดออาจจะใส่ ของบีเทมเมอร์อย่างเดียวอาจจะใส่ แต่ ยังไงดี ไม่รู้สิ ดูตามแต่ต้องดู deck อีกทีหนึ่งว่า deck มันจะไปแนวทางไหนเนาะค่า deck มันมือน้อยๆก็เดี๋ยวอาจจะใส่ตัวดอ PG มาแทน เนาะไม่ก็ใส่ดอธรรมดาแล้วก็ใส่เป็น PG เกณฑ์หนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรเล่นจริงๆอะนะ ก็มีแค่นี้เกรดศูนย์ อันนี้ก็ Excel เนาะ Excel โง่ๆ ก็ได้ของ อะไรนะ ของ ลืมชื่อ อาสกะเนาะอาสกะนารุมิอาสกะเนาะได้มา4แล้วก็ Excel ปกติ4นี่คือ complete ที่ได้มาเนาะ จริงๆอยากได้อีกอันหนึ่งที่เป็นของ บีเทมเมอร์ แต่ได้ของอาสกะก็ดีนะจริงๆก็อยากได้ของอาสกะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าบีเทมเมอร์ผมไม่ได้เล่นกับนางนานเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ เดี๋ยวมันก็หายไปแล้วอ่ะมันแค่เก่งช่วงนี้เฉยๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ของเล่น ของ อะไรนะComplete Pale เวอร์ชันยังไม่สมบูรณ์เนาะเดี๋ยวจะสมบูรณ์อีกทีก็รอ trigger มาตอนแรกกะจะไม่ซื้อมันแล้วแหละเพราะว่า deck มันค่อนข้างกาวแล้วก็ ไม่รู้จะเสียตังค์กับมันทำไมเหมือนกันแต่ โดนล่อลวงด้วยเกรด3เนี่ยที่เป็น คือผมเป็นคนที่แพ้ลายฟอยล์แบบ ลายคลื่นอะลายเซลอสอะผมเป็นคนที่แพ้มาก แพ้จริงๆนะก็เสียไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งที่เป็น วิธีเล่นเพลเนาะ วิธีเล่นเพลเพราะว่า ตั้งแต่คลิปที่แล้วยังไม่ได้ทำเล่นเพลเลยเนาะจริงๆถามว่าอยากทำไหมก็อยากเนาะเพราะว่าหลายคนก็ไม่รู้หลายคนวิธีเล่นก็มั่วมั่งเล่นไม่เป็นมั่งเล่น ไม่เข้าใจเทคไม่เข้าใจวิธีเล่นมั่งแล้วก็มีบางเทคที่ผมพูดผิดไปในคลิปนั้นด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีโอเค ก็ รอหลังจาก deck นี้ หลังจากดิสไออะไรวิธีเล่นเพลเนาะก็จะทำ deck ใหม่ในโหลดของเรานั่นเองเนาะก็ได้ deck มาแล้วล่ะแต่ว่า ยังไม่รู้จะจัดตอนไหนดีเนาะ ยังไม่รู้จะจัดตอนไหนดี ยังหาตอนจัดไม่ได้เลยสักนิดนะใครรอแกนบู สายปัจจุบันจริงๆอาจจะเล่นเรียกปัจจุบันก็ไม่ได้เพราะว่าของบางของก็ผมก็ไม่ครบเนาะก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวหลังจากคลิปนั้นเสร็จเดี๋ยวคลิปนี้ลงต่อ คลิปอันนี้นะไม่ใช่คลิปปัจจุบันตอนนี้นะ อันนี้ spoil ไว้ก่อนสำหรับใครดูท้ายคลิปนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ รอคลิปไว้ได้เลยเดี๋ยวจะทำให้เร็วๆนี้โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปละ